เขาเรียกยาเมียง
ยาลดกรด
ยาลดกรด
บ่กินเด้เขาต้องผสมน้ำเอา บ่เคยผสมน้ำกินบ่
เนี่ยตอนนี้ก็ทำการผสมยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีนะครับผมมาดูอาการนะครับกัน ว่าเป็นอย่างไรครับผม ตอนนั้นก็ไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมแล้วนะครับ กับอาการป่วย ตอนนี้ก็จะทำการรักษาอีกแล้วครับผม ตอนนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป่านะครับยานะครับให้ ไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ มีอาการที่ กัดงวงอีกแล้วครับผม เพราะว่า ปวดท้องนะครับผม สำหรับ ตา คำแก้ว เสียงเคาะตอนนี้ก็จะทำการ รักษานะครับ ให้ น่าจะได้ยาจากคุณหมอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาหารการกินก็ ไม่กินนะครับตอนนี้ไม่กินแล้ว ตกมันด้วยนะครับตกมันด้วยที่สำคัญนะครับ ก็เดินอ้อมฝั่งนู้นแล้วนะครับพ่อควาน ทำการสาดให้แต่คุณตาก็ไม่ยอมนะครับ พ่อควานไปฝั่งไหนหันหาเลยนะครับ เนื่องจากตกมันนะครับ ถ้าไม่ตกมันก็จะรักษาง่ายนะครับแต่ตอนนี้ตกมันนะครับ ก็จะทำการรักษายากนิดนึง ต้องมีคนล่อนะครับ ไม่ได้ท้องอืดนะครับผมจะทำการ นี่ครับผมลดน้ำยานะครับน้ำยาให้ ตอนนั้นเราพ่นนะครับแทบจะ โดนนะครับโดนแต่โดนน้อยนะครับไม่โดนมากขนาดนี้ ลมแรงจริงๆวันนี้นะครับลมแรงมากๆถอยตั้งหลักแล้วครับ มีอาการเหมือนกับอะไรติดลำคอนะครับแต่ไม่ใช่นะครับผม เนื่องจากเขาปวดนั่นเองนะครับแล้วก็จะ กัดนะครับกัดงวงตัวเองนะครับ รอดูครับจะทำการรักษาแบบไหนกันอีก รู้สึกว่ายาจะเยอะนะครับ รู้สึกว่ายาจะเยอะเหมือนกัน เขาเรียกยาไหมยัง
ยากด
ยาลดกรด
บ่กินเด้เขาต้องต้มน้ำเอา เราไปผสมน้ำกินบ่
ก็ ลองดูครับผม ต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับว่าจะผสม
แต่ก็ลืมว่าโอนแล้ว
แต่เท่าที่มองดูนะครับก็เริ่มจะดูดีนะครับดูดีกว่า ตอนที่ผมไลฟ์สดนะครับ งวงไม่ตกแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะ เริ่มดูดีนะครับก็ ทำการพ่นแล้วก็ สมุนไพรนะครับเต็มตัวแล้วครับผมตอนนี้เห็นไหมครับที่ขาวๆนั่นแหละครับผม ส่วนหนึ่งนั้นก็มีกระเทียมนะครับแล้วก็ สุราท้องถิ่นนะครับผม หมดไปกี่ขวดแล้วครับเนี่ย หมดไป4 ขวดแล้วนะครับ4 ขวดใหญ่นะครับผม สุราท้องถิ่นนะครับผม ส่วนมากก็จะทำการรักษาแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ ตกมันก็จะทำการใช้ปากเป่าเลยนะครับผม แล้วก็จะใช้มือลูบคำนะครับแต่ตอนนี้เราเข้า ทำการรักษาเขาไม่ได้เนื่องจาก ตกมันนั่นเองนะครับผม ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ยาหมอมาแล้วใช่ไหมครับ ได้ยาหมอมาแล้วนะครับลดกรดนะครับผมเพื่อจะให้เขา ดื่ม นะครับรอรับชมจะกินได้หรือไม่ จะดื้อยาไหมนะครับ อากาศก็หนาว เหลือเกิน ลมแรงด้วยนะครับผม ลมแรงจริงๆนะครับ เป็นอันตรายต่อช้าง ชราได้นะครับนี่แบบนี้ รอดูครับรอดู
มามา
ลองดูครับผมจะกินหรือไม่ตอนนี้ก็ทำการผสมยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มามา เออมา มา
ผมว่าน่าจะลำบากนิดนึงนะครับ
มา
จะกินไหม
มา มามา มา มาตกทุก ยังมาตกทุกเลยอยู่ไหนวะ ตักกินอยู่ว่าเพิ่นยังกินน้ำ
บ่ ลองครับจะกินน้ำไหมนะครับ น้ำนั้นเราก็ผสมนะครับผสมยา ลดกรดนะครับผม หำโอ้ย อีกจักนิดนึงขยับมาอีกนิดนึง
กินยากินยา
จะได้หายจะได้หายแล้ว ได้กลิ่นผมว่านะครับ
ได้กินยาได้กินยา
ได้กลิ่นยา
กินแล้วโอ้หายแล้วกินยาแล้ว
บ่
โอ้กินยาแล้วกินยาแล้ว
ได้กลิ่นยานะครับผม เข้าไม่ได้ครับผมเพราะว่าเป็นช้างตกมันนะครับผม ดันพยายามดันให้เขานะครับ แต่ก่อนไม่กินหญ้าเลยนะครับผม ไม่กินหญ้าเริ่มจะกินหญ้าแล้วนะครับโดนไป4 ขวดแล้วนะครับผม
อ่ะพอให้แล้วเดี๋ยวแล้ว
เริ่มจะดีแล้วครับผมเพราะว่าเป็นบ่อยนะครับเชือกนี้เป็นบ่อย อันนี้แค่ จิบจิบนะครับผมพ่อควานยังบอกว่าหนักกว่านี้นะครับแต่ไม่เคยถ่ายนะครับกิ้งเกือกกันนะครับยกล้อหน้ายกล้อหลังกันเลยครับผม อันนี้แค่เบาๆนะครับน้ำจิ้ม
เริ่มมีแห้งแล้วกินยากินยากินยา
เริ่มจะมีแรงแล้วดูจะกินน้ำไหมนะครับผม
เริ่มมีกินน้ำ
ลุ้นนะครับเพื่อจะ ได้ ลดกรดนะครับ ในท้องของเขานะครับผม
ขยับไปทางคุณได้เลยมันป่วยเอาเขาใช้เขามีชิ้นหมดเลย ร้านนี้ใช้กันเลยยกเลย
เมื่อกี้จะกินน้ำอยู่นะครับแต่เห็นอาหารลิ้วหาอาหารก่อนเลยนะครับ ก็ต้องกินอาหารเสร็จถึงจะกินน้ำหรือไม่ ต้องรอดูนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับไม่น่าเป็นห่วงแล้ว
เดี๋ยวตัดใบไม้มาให้ก่อน ตัดใบไม้ตัดใบไผ่ก่อน
หาใบไผ่มานะครับ หาใบไผ่มาให้ ก็เริ่มดูดีครับผมเริ่มดูดีตามลำดับ นะครับเพราะว่าพ่อควานก็บอกนะครับอันนี้แค่จิบจิบนะครับผม ที่ยังไม่ได้เห็นนะหนักกว่านี้อีกอ้าวจะกินน้ำไหมจะกินน้ำรอลุ้น ยังไม่หิวนะครับยังไม่หิว ขอกินอาหารก่อนแล้วกันนะครับ ก็รักษาทั้งแบบโบราณนะครับ แล้วก็ รุ่นใหม่นะครับผม ทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แผนโบราณนะครับ อาการโดยรวมก็ หายห่วงนะครับ หายห่วงแล้วตอนนี้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรที่จะรุนแรงกว่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มอบให้กับพ่อใหญ่ นะครับพลายคำแก้วนะครับผม ตอนนี้ก็รับประทานยาตามปกตินะครับผม แล้วก็อีกไม่นานเขาก็จะต้อง กินน้ำแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราผสมยาให้นะครับ ถามว่าเขาได้กินไหมก็มีส่วนนะครับ ได้กินแต่ไม่ฉุนนะครับ ยานี้ จะหอมนะครับพ่อควานบอกนะครับ ถ้าบางเชือกเขาได้กลิ่นยานี้เขาจะไม่แตะเลยนะครับผม แต่ตอนนี้เขาตกมันเราก็ต้องให้แบบนี้นะครับผม เราจะเดินเข้าไปป้อนในปากก็คงจะไม่ได้นะครับ มีแรงแล้วครับผมมีแรงแล้วนะครับ กินอาหารได้แล้วนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ รับชมเรื่องราวของพ่อใหญ่พลายคำแก้วกันนะครับ หายห่วงแล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง เล็กๆของเราด้วยก็แล้วกันนะครับ อยากรู้เรื่องราวนะครับ มากมายก็สามารถเข้าไปติดตามได้ภายในช่องทีมงานช้างป่าครับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ